ไม่เป็นไร คำเดียว เปลี่ยนชีวิต พลังที่แท้จริงของไม่เป็นไร ไม่ใช่การยอมแพ้หรือไร้ความรับผิดชอบ แต่เป็นการยอมรับสิ่งที่เป็นไป เรียนรู้จากมัน และพร้อมที่จะก้าวต่อไปอย่างเข้าใจ พลังของถ้อยคำเล็กๆ ที่พลิกผันชีวิต ในโลกที่เต็มไปด้วยความท้าทาย ความผิดหวังและความไม่แน่นอน มีถ้อยคำหนึ่งที่เรียบง่าย แต่กลับทรงพลังอย่างน่าอัศจรรย์ ถ้อยคำนี้สามารถเป็นเหมือนแสงสว่างในความมืดมิด เป็นยาชูกำลังในวันที่อ่อนล้า และเป็นเพื่อนที่เข้าใจในยามที่เราเผชิญกับความทุกข์ คำคำนั้นคือ ไม่เป็นไร หลายคนอาจมองว่ามันเป็นเพียงคำพูดธรรมดาธรรมดา ใช้เพื่อปลอบโยนผู้อื่น หรือบอกตัวเองเมื่อเกิดเรื่องเล็กน้อย แต่แท้จริงแล้ว หากเราเข้าใจถึงความหมายที่แท้จริง และใช้คำนี้อย่างถูกจังหวะและถูกวิธี มันสามารถเปลี่ยนแปลงมุมมอง เยียวยาจิตใจ และนำพาชีวิตของเราไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้อย่างคาดไม่ถึง เส้นทางสู่การค้นพบพลังที่แท้จริง ก่อนที่เราจะดำดิ่งสู่พลังอันยิ่งใหญ่ของคำว่าไม่เป็นไร เราต้องยอมรับก่อนว่า ชีวิตมักไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไป เราทุกคนต่างมีช่วงเวลาที่รู้สึกว่าตัวเองไม่สมบูรณ์แบบ มีข้อผิดพลาด และบางครั้งก็รู้สึกว่ากำลังแบกรับภาระที่หนักอึ้งเกินกว่าจะรับไหว ความรู้สึกเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางของชีวิตมนุษย์ มันไม่ได้เป็นสัญญาณของความอ่อนแอ แต่เป็นเครื่องยืนยันว่าเรากำลังมีชีวิตอยู่ กำลังเรียนรู้ และกำลังเติบโต การค้นพบพลังของไม่เป็นไร เริ่มต้นจากการที่เราอนุญาตให้ตัวเองได้เป็นมนุษย์อย่างสมบูรณ์ มนุษย์ที่มีอารมณ์ มีจุดบกพร่อง และมีข้อผิดพลาด การยอมรับสิ่งเหล่านี้คือรากฐานสำคัญ ก่อนที่เราจะสามารถนำคำพูดนี้มาใช้เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกในชีวิตได้ เราต้องเรียนรู้ที่จะเมตตาต่อตัวเอง เหมือนที่เราเมตตาต่อคนที่เราห่วงใย เมื่อพวกเขาล้มลงหรือทำผิดพลาด เราเลือกที่จะปลอบโยน ให้กำลังใจ และบอกพวกเขาว่าไม่เป็นไรใช่ไหม แล้วทำไมเราถึงไม่ทำแบบเดียวกันกับตัวเราเองบ้าง นี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทาง ที่จะพาคุณไปทำความเข้าใจ และสัมผัสกับพลังที่ซ่อนอยู่ในคำง่ายๆคำนี้ พลังที่พร้อมจะพลิกผันชีวิตของคุณไปในทางที่ดีขึ้น ไม่ว่าคุณจะเคยเจอเรื่องราวอะไรมาก็ตาม ความท้อแท้ ความผิดพลาด ความเสียใจ เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเผชิญในชีวิต ไม่มีใครหลีกหนีพ้นจากความรู้สึกเหล่านี้ เมื่อมันถาโถมเข้ามา เราอาจรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบถล่มทลาย หมดหนทาง และอยากยอมแพ้ทุกสิ่ง แต่ในห้วงเวลาที่มืดมิดที่สุดนั้นเอง คำว่าไม่เป็นไรสามารถเป็นเหมือน มือที่ยื่นเข้ามาฉุดเราขึ้นจากความสิ้นหวัง มันเป็นการยอมรับความจริง การให้อภัยตัวเอง และการเปิดโอกาสให้เริ่มต้นใหม่ได้เสมอ วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงพลังอันน่าทึ่งของคำว่าไม่เป็นไร สำรวจความหมายที่ซ่อนอยู่ และเรียนรู้วิธีนำคำนี้มาใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ และพบกับความสุขที่แท้จริง ไม่เป็นไรมากกว่าแค่คำปลอบโยน สู่การยอมรับและเยียวยา เมื่อเราได้ยินคำว่าไม่เป็นไร บ่อยครั้งที่เราอาจตีความว่ามันเป็นเพียงคำปลอบโยนแบบผิวเผิน ที่ผู้คนกล่าวออกมาเพื่อแสดงความเห็นใจ หรือเพื่อให้สถานการณ์ที่ตึงเครียดคลี่คลายลง แต่ในระดับที่ลึกซึ้งกว่านั้น ไม่เป็นไรคือการยอมรับอย่างแท้จริง เป็นการเปิดใจให้กับความรู้สึกที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความผิดหวัง ความเสียใจความโกรธหรือความเจ็บปวด แก่นแท้ของการเยียวยาใจ การยอมรับไม่ใช่การยอมแพ้ แต่เป็นการก้าวข้าม เมื่อคุณอนุญาตให้ความรู้สึกต่างๆไหลผ่านเข้ามา โดยไม่ตัดสินหรือต่อต้าน คุณจะพบว่ามันมีที่ทางให้หายใจ มีพื้นที่ให้จิตใจได้ฟื้นฟู ไม่เป็นไรจึงเป็นคำที่ปลดปล่อยเราจากพันธนาการของความสมบูรณ์แบบ ปลดปล่อยเราจากความคาดหวังที่ไม่มีที่สิ้นสุด โลกไม่ได้ต้องการให้เราสมบูรณ์แบบตลอดเวลา แต่โลกต้องการให้เราเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง ยอมรับข้อบกพร่อง และเรียนรู้ที่จะเติบโตจากมัน ในสังคมที่เน้นความสำเร็จและผลลัพธ์ เรามักถูกปลูกฝังให้มุ่งมั่นและแข็งแกร่ง เมื่อต้องเผชิญกับความผิดหวัง บ่อยครั้งเราเลือกที่จะเก็บซ่อนความรู้สึกเหล่านั้นไว้ เพราะเชื่อว่านั่นคือหนทางสู่ความเข้มแข็ง แต่การกดทับอารมณ์เหล่านี้ไว้ กลับยิ่งทำให้มันก่อตัวเป็นปมในใจ และในที่สุดก็ส่งผลกระทบในรูปแบบที่เราไม่คาดคิด การกล่าวว่าไม่เป็นไร คือการเปิดประตูระบายอารมณ์เหล่านั้นอย่างปลอดภัย มันคือการบอกกับจิตใจของเราว่า เธอปลอดภัยแล้วที่จะรู้สึกแบบนี้ มันโอเคที่จะไม่โอเคในตอนนี้ นี่คือการกระทำที่กล้าหาญ ไม่ใช่ความอ่อนแอเลยแม้แต่น้อย การที่เราบอกตัวเองว่าไม่เป็นไรในวันที่ล้มเหลว ไม่ได้หมายความว่าเราเพิกเฉยต่อสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เป็นการที่เราอนุญาตให้ตัวเองได้รู้สึก ได้เรียนรู้จากความผิดพลาด และพร้อมที่จะก้าวต่อไปโดยไม่จมอยู่กับอดีต มันคือการให้อภัยตัวเองสำหรับการตัดสินใจที่ผิดพลาดสำหรับการกระทำที่ไม่สมบูรณ์แบบ และการยอมรับว่าเราทุกคนต่างก็เป็นมนุษย์ที่สามารถผิดพลาดได้เสมอ ไม่เป็นไรยังเป็นการเยียวยาจิตใจ เมื่อเราเผชิญกับความสูญเสีย เมื่อความสัมพันธ์จบลง หรือเมื่อความฝันต้องพังทลาย คำนี้เป็นเหมือนผ้าพันแผลที่ช่วยสมานรอยแผลในใจ และเป็นสัญญาณว่าเราจะสามารถผ่านพ้นความเจ็บปวดนี้ไปได้ พลังของไม่เป็นไรในสถานการณ์ต่างๆของชีวิตคำว่าไม่เป็นไรไม่ได้มีพลังเฉพาะในวันที่เลวร้ายเท่านั้น แต่ยังสามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้ในหลากหลายสถานการณ์ของชีวิต เพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงในทัศนคติและการกระทำของเรา เช่น 1. เมื่อทำผิดพลาด แทนที่จะตำหนิตัวเองอย่างรุนแรง หรือจมอยู่กับความรู้สึกผิด ลองบอกตัวเองว่าไม่เป็นไร เรียนรู้จากความผิดพลาดนั้น และใช้มันเป็นบทเรียนเพื่อพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น ก้าวผ่านความผิดพลาดสู่บทเรียนอันล้ำค่า ความผิดพลาดเป็นครูที่ดีที่สุดของเรา แต่เราจะเรียนรู้จากมันไม่ได้เลย หากเราเอาแต่จมอยู่กับความรู้สึกผิดหรือความละอายใจ การบอกว่าไม่เป็นไร คือการที่คุณกำลังปลดล็อกตัวเองจากกรงขังของอดีต และเปิดประตูสู่การเติบโต ลองมองความผิดพลาดเป็นเหมือนข้อมูล ข้อมูลที่บอกให้คุณรู้ว่าวิธีนี้อาจใช้ไม่ได้ผล หรือมีบางอย่างที่ต้องปรับปรุง ไม่มีใครที่ประสบความสำเร็จโดยไม่เคยผิดพลาด นักประดิษฐ์ผู้ยิ่งใหญ่นักวิทยาศาสตร์ หรือแม้แต่นักกีฬา พวกเขาทุกคนล้วนเคยล้มเหลวมานับครั้งไม่ถ้วน ก่อนที่จะค้นพบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ กุญแจสำคัญคือการตั้งคำถามกับตัวเองว่า ฉันได้เรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้บ้าง ฉันจะนำบทเรียนนี้ไปใช้อย่างไรในครั้งต่อไป เมื่อคุณสามารถเปลี่ยนมุมมองจากความผิดหวัง ให้กลายเป็นความอยากรู้อยากเห็นและโอกาสในการเรียนรู้ นั่นแหละคือพลังที่แท้จริงของไม่เป็นไร มันไม่ใช่การบอกว่าไม่เป็นไร ฉันจะทำผิดอีกก็ได้ แต่เป็นการบอกว่าไม่เป็นไร ฉันจะเรียนรู้จากมัน และทำให้ดีขึ้นในครั้งหน้า 2. เมื่อเผชิญกับความท้าทาย แทนที่จะรู้สึกท้อแท้และยอมแพ้ ลองบอกตัวเองว่าไม่เป็นไร ทุกความท้าทายเป็นโอกาสให้เราได้แสดงศักยภาพ และก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง เมื่อคุณเอ่ยคำว่าไม่เป็นไรออกมาในยามที่สถานการณ์ดูจะเข้าตาจน มันไม่ใช่การยอมแพ้ต่อปัญหาตรงหน้า แต่เป็นการประกาศว่าคุณพร้อมที่จะเรียนรู้และเติบโตจากมัน มันคือการอนุญาตให้จิตใจได้ผ่อนคลายจากความกดดัน ให้พื้นที่ตัวเองได้คิดวิเคราะห์อย่างใจเย็นว่า อะไรคือสิ่งที่คุณควบคุมได้ และอะไรคือสิ่งที่ต้องปล่อยวาง การเผชิญหน้ากับความท้าทายด้วยทัศนคติที่ว่าไม่เป็นไร ช่วยให้คุณมองเห็นทางออกได้ชัดเจนขึ้น แทนที่จะจมอยู่กับความกังวลว่าทำไมสิ่งนี้ถึงเกิดขึ้นกับฉัน คุณจะเริ่มตั้งคำถามว่า ฉันจะเรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้ได้บ้าง หรือฉันจะใช้สถานการณ์นี้เพื่อพัฒนาตัวเองได้อย่างไร มันคือการเปลี่ยนจากเหยื่อของสถานการณ์ มาเป็นผู้สร้างโอกาสใหม่ๆ การที่คุณไม่ปล่อยให้ความกลัวหรือความผิดหวังเข้าครอบงำ จะปลดล็อกพลังงานภายในที่ซ่อนอยู่ ทำให้คุณมีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น กล้าที่จะลองผิดลองถูก และค้นพบวิธีการแก้ปัญหาที่ไม่เคยนึกถึงมาก่อน จงมองความยากลำบากเหล่านั้นเป็นเหมือนบันได ที่จะพาคุณก้าวขึ้นไปสู่จุดที่สูงขึ้น และแข็งแกร่งกว่าเดิม เพราะทุกย่างก้าวที่เอาชนะความท้าทายได้ คือชัยชนะเล็กๆ น้อยๆ ที่จะสร้างความมั่นใจให้คุณก้าวต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง 3. เมื่อถูกวิพากษ์วิจารณ์ แทนที่จะรู้สึกโกรธเคืองหรือเสียใจ ลองบอกตัวเองว่าไม่เป็นไร รับฟังความคิดเห็นเหล่านั้นด้วยใจเปิดกว้าง และนำมาปรับปรุงตัวเองหากเห็นว่าเป็นประโยชน์ คำว่าไม่เป็นไรในสถานการณ์นี้ ไม่ได้หมายถึงการยอมรับทุกคำติชมอย่างไร้เงื่อนไข แต่เป็นการสร้างเกราะป้องกันทางอารมณ์ชั่วคราว เพื่อให้คุณสามารถประมวลผลข้อมูลได้อย่างมีสติ แทนที่จะปล่อยให้อารมณ์ด้านลบเข้ามาครอบงำทันที การเปิดใจรับฟังคำวิจารณ์ ไม่ว่ามันจะถูกนำเสนอมาในรูปแบบใด หรือมาจากใคร มันคือก้าวแรกของการเรียนรู้ สิ่งสำคัญคือการแยกแยะว่าสิ่งใดคือข้อเท็จจริงที่สามารถนำมาพัฒนาได้ และสิ่งใดคือความคิดเห็นส่วนตัวที่อาจไม่จำเป็นต้องเก็บมาใส่ใจ การทำเช่นนี้ไม่เพียงช่วยให้คุณเติบโต แต่ยังเสริมสร้างวุฒิภาวะทางอารมณ์ทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้นในระยะยาว เมื่อคุณไม่ตอบสนองด้วยอารมณ์แต่เลือกที่จะรับฟังอย่างสงบ คุณจะพบว่าตัวเองสามารถมองเห็นมุมมองที่หลากหลาย และเข้าใจเจตนาของผู้พูดได้ดีขึ้น บางครั้งคำวิจารณ์ก็เป็นเสมือนกระจกสะท้อน ที่ช่วยให้เราเห็นจุดบอดหรือข้อผิดพลาดที่เรามองข้ามไป การใช้คำว่าไม่เป็นไรในเวลานี้จึงเป็นการเปิดทาง ให้คุณได้เรียนรู้จากประสบการณ์ของผู้อื่น และเปลี่ยนคำวิจารณ์ให้เป็นพลังผลักดันสู่การพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง นี่คือสัญญาณของคนที่เข้มแข็งอย่างแท้จริง ซึ่งสามารถเปลี่ยนสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ให้กลายเป็นโอกาสในการเติบโตได้เสมอ 4. เมื่อรู้สึกเหนื่อยล้า แทนที่จะฝืนตัวเองต่อไปจนหมดแรง ลองบอกตัวเองว่าไม่เป็นไร อนุญาตให้ตัวเองได้พักผ่อนและฟื้นฟูพลัง เพราะการดูแลตัวเองก็เป็นสิ่งสำคัญไม่แพ้การทำงานหนัก ในโลกที่หมุนเร็วใบนี้ เรามักถูกขับเคลื่อนด้วยความคาดหวังที่สูง ทั้งจากตัวเองและจากสังคม ทำให้หลายครั้งเราละเลยสัญญาณเตือนจากร่างกายและจิตใจ การฝืนตัวเองให้เดินหน้าต่อไปในขณะที่พลังงานลดน้อยลง ไม่ใช่ความเข้มแข็งอย่างแท้จริง แต่กลับเป็นบ่อเกิดของความเครียดสะสม และอาจนำไปสู่ภาวะหมดไฟได้ การเอ่ยคำว่าไม่เป็นไรในช่วงเวลาที่อ่อนล้า คือการยอมรับข้อจำกัดของร่างกาย และเป็นการแสดงความเมตตาต่อตนเอง เหมือนที่คุณจะพูดกับคนที่คุณห่วงใยที่กำลังทุกข์ใจหรือหมดแรง คุณจะไม่บอกให้พวกเขาฝืนต่อไป แต่จะแนะนำให้พักผ่อน และนั่นคือสิ่งที่ตัวคุณเองก็ควรได้รับเช่นกัน การพักผ่อนอย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นการนอนหลับอย่างเพียงพอ การทำกิจกรรมผ่อนคลายที่ชื่นชอบ หรือแม้แต่การหยุดพักจากสิ่งรบกวนภายนอกชั่วคราว ล้วนเป็นการเติมพลังที่หมดไปให้กลับคืนมา ทำให้คุณพร้อมที่จะกลับไปลุยงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และมองเห็นปัญหาต่างๆ ด้วยมุมมองที่สดใสกว่าเดิม การให้ความสำคัญกับการพักผ่อนไม่ใช่สัญญาณของความอ่อนแอ แต่คือการลงทุนที่ชาญฉลาด เพื่อสุขภาพที่ดี และประสิทธิภาพในการใช้ชีวิตในระยะยาว 5. เมื่อเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น แทนที่จะรู้สึกอิจฉาหรือด้อยค่า ลองบอกตัวเองว่าไม่เป็นไร ทุกคนมีเส้นทางชีวิตและความเร็วในการเติบโตที่แตกต่างกัน จงโฟกัสที่การพัฒนาตัวเองในแบบของเรา ค้นหาคุณค่าในแบบฉบับของตัวเอง ในยุคนี้เรามักเห็นภาพชีวิตที่ดูเหมือนสมบูรณ์แบบของผู้อื่นอยู่เสมอ การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงได้ยาก แต่สิ่งสำคัญคือต้องจำไว้ว่า สิ่งที่คุณเห็นบนหน้าจอนั้น เป็นเพียงเสี้ยวหนึ่งของเรื่องราวทั้งหมด เป็นเพียงส่วนที่ถูกคัดสรรมาอย่างดีเพื่อนำเสนอ การบอกตัวเองว่าไม่เป็นไรเมื่อคุณเผลอไปเปรียบเทียบ คือการหวนกลับมาให้คุณค่ากับเส้นทางชีวิตของตัวเอง การเดินทางของคุณมีเอกลักษณ์ มีความท้าทายเฉพาะตัว และมีบทเรียนที่คุณเท่านั้นที่จะได้เรียนรู้ ลองเปลี่ยนพลังงานจากการเปรียบเทียบ มาเป็นการชื่นชมความสำเร็จของผู้อื่น และใช้เป็นแรงบันดาลใจ แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องตระหนักว่า คุณค่าของคุณไม่ได้ถูกกำหนดโดยความสำเร็จของคนอื่น คุณมีคุณค่าในแบบของคุณ มีจุดแข็ง และความสามารถที่โดดเด่น การยอมรับและเฉลิมฉลองความเป็นตัวคุณ คือหนทางสู่ความภาคภูมิใจในตนเองอย่างแท้จริง ไม่เป็นไรที่คุณไม่เหมือนใคร ไม่เป็นไรที่คุณมีจุดเริ่มต้นที่แตกต่างกัน ไม่เป็นไรที่คุณกำลังก้าวเดินในจังหวะของตัวเอง สิ่งเหล่านี้คือความงดงามของชีวิต และเป็นสิ่งที่คุณควรโอบรับไว้ด้วยความยินดี 6. เมื่อไม่เป็นไปตามแผน แทนที่จะรู้สึกหงุดหงิดหรือผิดหวัง ลองบอกตัวเองว่าไม่เป็นไร ชีวิตมักจะมีเรื่องไม่คาดคิดเสมอ จงเปิดใจและปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ใหม่ๆ ในโลกที่ไม่แน่นอน แผนการที่เราวางไว้อย่างรอบคอบ ก็อาจเผชิญกับอุปสรรคที่ไม่คาดฝันได้เสมอ การยึดติดกับแผนเดิมมากเกินไป และปฏิเสธความเป็นจริงที่เปลี่ยนแปลงไป มีแต่จะสร้างความคับข้องใจ และความเครียดให้กับตัวเราเอง การเอ่ยคำว่าไม่เป็นไรในยามที่สถานการณ์ไม่เป็นไปตามที่ตั้งใจ คือการยอมรับในความไม่แน่นอนของชีวิต และเป็นการปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการของความคาดหวังที่ตายตัว มันเปิดโอกาสให้คุณได้มองเห็นเส้นทางใหม่ๆ ที่อาจดีกว่าเดิม หรือเหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบันมากกว่า ความยืดหยุ่นและการปรับตัวคือทักษะสำคัญ ที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จในทุกยุคทุกสมัย เมื่อคุณอนุญาตให้ตัวเองเปลี่ยนแผน คุณจะพบว่าตัวเองมีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น สามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ และค้นพบวิธีการแก้ปัญหาที่คาดไม่ถึง การบอกตัวเองว่าไม่เป็นไรเมื่อแผนล้มเหลว ไม่ได้หมายถึงการยอมแพ้ต่อเป้าหมาย แต่เป็นการยอมรับความเป็นจริง และหาหนทางใหม่ในการเดินทางต่อไป จงเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตัวเอง และเปิดรับการเปลี่ยนแปลง เพราะบางครั้ง สิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตก็มักจะมาในรูปแบบ ที่เราไม่ได้วางแผนไว้ และ 7 เมื่อต้องปล่อยวาง แทนที่จะยึดติดกับสิ่งที่สูญเสียไป ลองบอกตัวเองว่าไม่เป็นไร การปล่อยวางคือการเปิดพื้นที่ให้กับสิ่งใหม่ๆ ที่ดีกว่า ได้เข้ามาในชีวิตของเรา ในชีวิตเราต่างต้องเผชิญกับการสูญเสีย ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่จบลง โอกาสที่หลุดลอยไป หรือแม้แต่ความฝันที่ไม่เป็นจริง การยึดติดกับอดีตที่ผ่านไปแล้ว มีแต่จะฉุดรั้งเราไว้ ทำให้เราไม่สามารถก้าวเดินต่อไปได้ และพลาดโอกาสในการพบเจอสิ่งดีๆ ที่รออยู่ข้างหน้า การเอ่ยคำว่าไม่เป็นไรในยามที่เราต้องปล่อยมือจากบางสิ่ง คือการยอมรับความจริงว่าทุกสิ่งล้วนเปลี่ยนแปลง และเป็นการปลดปล่อยตัวเองจากความเจ็บปวดที่เกิดจากการยึดติด มันคือการบอกกับจิตใจว่าถึงเวลาแล้วที่จะก้าวไปข้างหน้า เมื่อเราปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าสิ่งเหล่านั้นไม่สำคัญ แต่หมายถึงเราได้เรียนรู้จากมันแล้ว และพร้อมที่จะเปิดรับบทเรียนใหม่ๆ ในชีวิต การเปิดใจรับการเปลี่ยนแปลง เป็นกุญแจสำคัญสู่การเติบโตอย่างแท้จริง เพราะเมื่อคุณยอมรับว่าบางสิ่งไม่ได้ถูกกำหนดให้เป็นของคุณอีกต่อไป คุณจะพบว่าตัวเองมีอิสระมากขึ้น มีพื้นที่ในใจมากขึ้นสำหรับความสุขใหม่ๆ และสามารถมองเห็นคุณค่าในสิ่งที่มีอยู่ตรงหน้าได้อย่างชัดเจนขึ้น จงปล่อยให้สายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงพัดพาคุณไป เพราะบางครั้ง การปล่อยบางสิ่งไป คือการได้ครอบครองสิ่งที่มีค่ากว่า นั่นคือความสุขสงบในจิตใจของตัวคุณเอง เคล็ดลับการใช้ไม่เป็นไรให้เกิดพลังสูงสุด การพูดคำว่าไม่เป็นไรเพียงอย่างเดียวอาจไม่เพียงพอ หากเราไม่ได้เข้าใจ ถึงเจตนาและความรู้สึกที่แท้จริงของเบื้องหลังคำนั้น นี่คือเคล็ดลับที่จะช่วยให้คุณใช้คำนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และปลดล็อกพลังที่ซ่อนอยู่ภายใน 1. พูดด้วยความเมตตาต่อตัวเอง เมื่อคุณบอกตัวเองว่าไม่เป็นไร จงพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนและเข้าใจ 2. ยอมรับความรู้สึกอย่างตรงไปตรงมา ก่อนที่จะบอกว่าไม่เป็นไร อนุญาตให้ตัวเองได้รู้สึกถึงความเจ็บปวด หรือความผิดหวังอย่างเต็มที่ การยอมรับความรู้สึกคือขั้นตอนแรกของการเยียวยา 3. มองหาบทเรียนในทุกสถานการณ์ เมื่อคุณบอกว่าไม่เป็นไรกับความผิดพลาด ให้มองหาสิ่งที่คุณได้เรียนรู้จากมัน และนำบทเรียนนั้นมาปรับปรุงตัวเองในอนาคต 4. โฟกัสที่ปัจจุบันและอนาคต การบอกว่าไม่เป็นไรคือการปล่อยวางอดีต และมุ่งความสนใจไปที่สิ่งที่คุณสามารถทำได้ในปัจจุบัน เพื่อสร้างอนาคตที่ดีกว่า 5. ให้กำลังใจตัวเอง เมื่อคุณบอกว่าไม่เป็นไรกับความท้าทาย ให้เชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง และรู้ว่าคุณมีความสามารถที่จะก้าวผ่านทุกอุปสรรคไปได้ 6. ฝึกการให้อภัย การบอกว่าไม่เป็นไรกับสิ่งที่ทำให้คุณเสียใจ ไม่ได้หมายถึงการยอมรับทุกสิ่ง แต่มันคือการปลดปล่อยตัวเองจากความโกรธและความรู้สึกไม่ดีที่ค้างคา ปลดเปลื้องพันธนาการแห่งใจ การให้อภัยไม่ใช่การลืม หรือการบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นไม่สำคัญ แต่เป็นการตัดสินใจที่จะไม่ปล่อยให้ความเจ็บปวดในอดีต มาควบคุมปัจจุบันและอนาคตของคุณ เมื่อคุณสามารถให้อภัยได้ ไม่ว่าจะต่อผู้อื่นหรือต่อตัวเอง คุณกำลังปลดปล่อยพลังงานมหาศาลที่ถูกกักขังไว้กับอารมณ์ด้านลบ ให้พลังนั้นกลับคืนสู่ตัวคุณเอง ลองนึกภาพว่าคุณกำลังแบกก้อนหินหนักๆไว้ตลอดเวลา ยิ่งคุณโกรธหรือรู้สึกไม่ดี ก้อนหินนั้นก็ยิ่งหนักขึ้น การให้อภัยคือการที่คุณค่อยๆวางก้อนหินนั้นลง อาจจะไม่ได้วางลงไปทั้งหมดในทันที แต่ทุกครั้งที่คุณฝึกให้อภัย น้ำหนักเหล่านั้นจะเบาลง จนคุณสามารถเดินหน้าต่อไปได้อย่างอิสระ ไม่เป็นไรในบริบทของการให้อภัย คือการบอกว่าฉันจะไม่แบกรับความเจ็บปวดนี้ต่อไปแล้วนะ ฉันเลือกที่จะปล่อยวาง เพื่อชีวิตที่ดีกว่าของฉันเอง นี่คือการกระทำที่บ่งบอกถึงความเข้มแข็งภายในอย่างแท้จริง และเป็นก้าวสำคัญสู่การเยียวยาอย่างสมบูรณ์แบบ และ 7. ใช้ไม่เป็นไรเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ ทุกครั้งที่คุณบอกว่าไม่เป็นไร ให้มองว่ามันเป็นโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ ด้วยมุมมองที่สดใสและความมุ่งมั่นที่แข็งแกร่งกว่าเดิม ไม่เป็นไรคำเดียวเปลี่ยนชีวิตได้อย่างไร พลังของคำว่าไม่เป็นไรอาจดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่เมื่อเรานำมาใช้อย่างสม่ำเสมอและด้วยความเข้าใจ มันสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของเราได้ ได้แก่ 1. ลดความเครียดและความกังวล การยอมรับและให้อภัยตัวเองด้วยคำว่าไม่เป็นไรช่วยลดภาระทางจิตใจ และทำให้เรามองโลกในแง่บวกมากขึ้น 2. เสริมสร้างความมั่นใจในตนเอง เมื่อเราไม่กลัวที่จะทำผิดพลาด และพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ด้วยคำว่าไม่เป็นไร ความกล้าและความมั่นใจในตัวเองก็จะเพิ่มขึ้น 3. พัฒนาความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น การใช้คำว่าไม่เป็นไรกับผู้อื่น แสดงถึงความเข้าใจและความเห็นอกเห็นใจ ซึ่งเป็นพื้นฐานของความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่ง 4. เพิ่มความยืดหยุ่นทางจิตใจ เมื่อเราฝึกใช้คำว่าไม่เป็นไรอย่างเป็นนิสัย เราจะกลายเป็นคนที่มีความยืดหยุ่นทางจิตใจมากขึ้น สามารถรับมือกับความเปลี่ยนแปลงและความท้าทายต่างๆ ได้ดีขึ้น และ 5. พบกับความสุขที่แท้จริง การปล่อยวางอดีต การให้อภัยตัวเองและผู้อื่น รวมถึงเปิดรับปัจจุบันด้วยคำว่าไม่เป็นไร จะนำมาซึ่งความสงบสุขและความสุขที่แท้จริงในชีวิต การเดินทางสู่ชีวิตที่เบิกบานอย่างยั่งยืน การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในชีวิต ไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน แต่มันคือผลลัพธ์ของการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ เช่นเดียวกับการฝึกกล้ามเนื้อ ยิ่งเราฝึกใช้คำว่าไม่เป็นไรมากเท่าไหร่ จิตใจของเราก็จะยิ่งแข็งแกร่งและยืดหยุ่นมากขึ้นเท่านั้น จงจำไว้ว่า ทุกครั้งที่คุณรู้สึกท้อแท้ สิ้นหวังหรือผิดหวัง นั่นคือโอกาสที่คำว่าไม่เป็นไรจะได้แสดงพลังของมัน อนุญาตให้คำนี้เป็นเหมือนลมหายใจลึกๆ ที่ช่วยเติมเต็มพลังงานให้คุณอีกครั้ง การมีชีวิตที่เบิกบาน ไม่ได้หมายถึงการไม่มีปัญหาเลย แต่หมายถึงการที่เรามีเครื่องมือและทัศนคติที่ถูกต้อง ในการรับมือกับปัญหาเหล่านั้น และก้าวผ่านมันไปได้คำว่าไม่เป็นไรคือหนึ่งในเครื่องมือที่ทรงพลัง ที่คุณสามารถมีได้ เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ ฝึกฝนการใช้คำนี้ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อย หรือเรื่องที่ดูเหมือนจะใหญ่โต คุณจะสังเกตเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงภายในจิตใจของคุณเอง ความเครียดลดลง ความเข้าใจในตัวเองเพิ่มขึ้น และความสามารถในการรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ จะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด คำว่าไม่เป็นไรไม่ใช่เพียงแค่คำพูด แต่มันคือทัศนคติ คือการยอมรับ คือการให้อภัย คือการเริ่มต้นใหม่ มันคือพลังที่ซ่อนอยู่ในความเรียบง่าย พร้อมที่จะปลดปล่อยศักยภาพที่แท้จริงของเรา และนำพาชีวิตของเราไปสู่ความสุขและความสำเร็จที่ยั่งยืน ในวันที่คุณรู้สึกท้อแท้ ในวันที่คุณทำผิดพลาด ในวันที่คุณเผชิญกับความยากลำบาก อย่าลังเลที่จะบอกตัวเองว่าไม่เป็นไร โอบรับพลังแห่งคำนี้ด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง และปล่อยให้มันนำทางคุณไปสู่ชีวิตที่เบิกบาน ชีวิตที่เต็มไปด้วยความหวัง ความรัก และความเข้าใจ เพราะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ท้ายที่สุดแล้ว ทุกอย่างจะไม่เป็นไร พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้ทุกวันของคุณ เปรมฤดี มีพลังใจ